เป็นครั้งแรกของรัฐบาลไทยที่มีการออกแถลงการณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เช้าเลยนะคะ ออกแถลงการณ์ตั้งแต่เช้าน่าจะประมาณสัก เจ็ดโมงกว่าๆ เจ็ดโมงครึ่งอะไรประมาณนี้แถลงการณ์ฉบับนี้ก็ออกมา ในขณะที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีแค่การให้สัมภาษณ์ทั้งของคุณแพทองธาร การให้สัมภาษณ์ของคุณทักษิณชินวัตร การให้สัมภาษณ์ของคุณภูมิธรรม ซึ่งรู้แล้วแต่เป็นการให้สัมภาษณ์ที่ทำให้คนไทยก็อย่างที่บอกไปว่ารู้สึกหงุดหงิด นะคะ ในขณะที่ท่าทีของทางฝั่งของกัมพูชา ทั้ง นายกฮุนเซน นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต หรือแม้แต่ สภาฝั่งนิติบัญญัติของทางกัมพูชาเองเนี่ยเขาก็มีท่าทีที่แบบหนังคนละม้วนนะคะ ในขณะที่เราก็ท่องว่าเราต้องสันติวิธี เราต้องสงบ เราต้องสันติวิธี เราต้องพูดคุย ต้องผ่านคณะกรรมการ แต่ว่าทางฝั่งของกัมพูชา กลับ เล่นในเกมที่ตรงกันข้าม ซัดประเทศไทยตรงไปตรงมา บอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยไปรุกรานไปลุกล้ำพื้นที่อธิปไตยของเขาต้องจัดการและนำไปสู่การพิจารณาในศาลโลก ซึ่งท่าทีที่สำคัญตรงนี้เนี่ย วันนี้พอมีแถลงการของรัฐบาลออกมา ตอนแรกเราก็นึกว่า เออแถลงการฉบับนี้น่าจะมีอะไรที่แบบหนักแน่นชัดเจนถึงจุดยืนของรัฐบาลไทยต่อเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะว่าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเอาว่ากันตรงๆ กัมพูชาเองฝั่งกัมพูชาเองก็มีการออกแถลงการออกมาโพสต์ Facebook ออกมาให้สัมภาษณ์ในท่าทีที่แข็งกร้าวมากๆ หรือแม้แต่เอาง่ายๆแถลงการที่ผบทบทั้งฝั่งไทยกับฝั่งกัมพูชาคุยกันตั้งโต๊ะเจรจาแถลงการยังออกมาไม่เหมือนกันเลยอะนะคะของกัมพูชามีการงอกข้อที่สี่ขึ้นมาทำให้ฝ่ายไทยเองก็รู้สึกว่าอ้าว ตอนคุยกันบนโต๊ะไม่ได้คุยกันแบบนี้ตกลงกันแค่สามข้อแต่ทำไมพอลับหลังกัมพูชาไปออกแถลงการกับทางฝั่งเขางอกข้อที่สี่ขึ้นมาว่าจะไม่มีการออถอยกำลังทหารของเขาซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่แบบเฮ้ย พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยไทยควรจะมีท่าทีที่รุกมากกว่านี้ไม่ใช่ว่าตั้งรับสันติสงบแต่เพียงอย่างเดียว วันนี้แถลงการของรัฐบาลไทยนะคะ เอ่อน่าจะเป็นฉบับแรกที่เป็นแถลงการอย่างเป็นทางการต่อกรณีความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะอย่างที่บอกไปว่าออกมาตั้งแต่เช้าตรู่คาดว่ารัฐบาลเองก็คงจะ จับกระแสอารมณ์ของผู้คนได้ในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาว่าอารมณ์ของคนไทยคุกรุ่นมากนะคะกับเรื่องที่เกิดขึ้น เออแต่กลายเป็นว่าพอแถลงการฉบับนี้ออกมาอ่านโดยละเอียดแล้วเนี่ย ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างจากที่เคยให้สัมภาษณ์เลย ก็ยังคงเป็นท่าทีที่แบบ สงบเสงี่ยมเจียมตัว เอ่ออะไรอะเรา เน้นไปที่การพูดคุยเราต้องอย่างนั้นเราต้องอย่างนี้เราต้องสงบเราต้องเอ่อเราต้องเน้นการพูดคุยมีคณะกรรมการ เจ บี ซี จี บี ซี คืออย่างที่ฉันบอกว่าพอคนอ่านแถลงการแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่า หงุดหงิดอะ ทำไมเราถึงไม่หนักแน่นทำไมแถลงการอ่านแล้วก็มันไม่ชัดเจนมันต้องมีการตีความมันเป็นภาษาทางการทูตคือมันสุภาพมันดีนะคะที่แถลงการอย่างเป็นทางการมันต้องออกมาสุภาพแต่ภายใต้ความสุภาพนั้นเนี่ยมันควรจะต้องมีความชัดเจนและหนักแน่นหรือไม่ นี่คือสิ่งที่คนตั้งคำถามวันนี้พอหลังจากแถลงการออกมา คุณคำนูณสิทธิสมานอดีตสมาชิกวุฒิสภาออกมาโพสต์ Facebook ว่าด้วยการเอ่อว่าด้วยแถลงการของรัฐบาลไทยเดี๋ยวบอกว่าก็อ่านรวมๆแล้วเนี่ยก็พอใจในระดับหนึ่งแต่ขออนุญาตที่จะมีข้อสังเกตในสามประการใหญ่ๆ หนึ่ง ในย่อหน้าที่สองหน้าหนึ่งเนี่ยก็ได้มีการยืนยันเหตุปะทะเมื่อ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ฝ่ายไทย โดยฝ่ายไทยจำเป็นต้องปกป้องอธิปไตยของไทยตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งก็ถือเป็นการกล่าวโดยนัยยะอย่างสุภาพแบบผู้ใหญ่ว่ากัมพูชาเนี่ยล้ำเข้ามาในพื้นที่ฝ่ายไทยกัมพูชาลุกล้ำอธิปไตยของไทย โหนี่ถ้าคุณคำนูณไม่ได้ตอกย้ำเรื่องนี้เนี่ย เราก็จะไม่รู้สึกเลยนะว่าอ๋อนี่เป็นการตอกย้ำว่ากัมพูชาเข้ามาลุกล้ำฝ่ายไทยเพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นแถลงการที่มันแบบ อ้อมค้อมอ่ะ <laughs> ไม่เหมือนไม่เหมือนเอ่อสมเด็จฮุนเซนที่ชัดเจนมากว่าไทยลุกล้ำอธิปไตยของกัมพูชาละเมิดกฎหมายอันนี้ชัดเจนมากมันไม่ต้องมีการแปลใดๆแต่ว่าแถลงการของเราเนี่ยมันดูไม่ตรงไปตรงมานะคะสองควรกล่าวให้ชัดเจนว่าหนทางในการแก้ปัญหานั้นก่อนอื่นกองกำลังฝ่ายกัมพูชาต้องถอนออกจากพื้นที่ฝ่ายไทยหรือจะเขียนโดยนัยให้อ้อมกว่านี้ทำนองว่ากองกำลังของทั้งสองฝ่ายจะต้องประจำอยู่แต่ในพื้นที่ของฝ่ายตนที่เคยยึดถือปฏิบัติกันมาอย่างเคร่งครัดก็ได้ไม่ว่ากันแต่ควรจะแทรกเรื่องนี้เอาไว้แต่แถลงการไม่ได้มีการพูดถึงเพราะว่าถ้าใครติดตามข่าวก็จะทราบกันดีว่าทางฝั่งของกัมพูชาก็ยังคงตรึงกำลังของตัวเองเอาไว้ในพื้นที่ตรงนั้นด้วยซึ่งตรงนี้มันไม่ควรนะคะมันไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น สาม ในย่อหน้าที่หนึ่งหน้าสองได้มีการพูดถึงการที่กัมพูชามีดำริจะใช้กลไกของศาลหรือฝ่ายที่สามซึ่งก็เข้าใจได้ว่าเป็นศาลโลกนะคะ ซึ่งประเด็นนี้คุณคำนูณบอกว่ารัฐบาลไทยเนี่ยไม่ได้พูดตรงไปตรงมาให้ชัดเจนให้สิ้นสงสัยไปเลยว่าไทยไม่ยอมรับในอำนาจของศาลโลกนี่คือประเด็นสำคัญนะคะไทยเราไม่ยอมรับในอำนาจของศาลโลกเพราะฉะนั้นการที่กัมพูชาบอกว่าเออเราเอาเรื่องนี้ขึ้นศาลโลกเลย เราก็ต้องชัดเจนแสดงจุดยืนของเราว่าคุณจะขึ้นก็ขึ้นไปแต่เราไม่ยอมรับในอำนาจของศาลโลกแต่ว่าในแถลงการไม่ได้ระบุเรื่องนี้อย่างชัดเจนโดยพูดเพียงแค่ว่าไทยมุ่งแก้ปัญหาแบบทวิภาคีตามกลไก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ผ่านคณะกรรมการ เจ บี ซี จี บี ซี อาร์ บี ซี ซึ่งก็อาจจะตีความแบบเข้าข้างคนเขียนแถลงการว่าเป็นการทำให้เข้าใจโดยในได้ว่าไทยไม่ยอมรับกับอำนาจศาลโลกในประการนี้คุณคำนูณบอกว่าผมมีความเห็นส่วนตัวว่ามันยังไม่ชัดเจนเพียงพอคือมันต้องตีความอ่ะ ทำไมไม่พูดให้มันโต้งๆไปเลยว่าไม่ยอมรับก็คือไม่ยอมรับไม่ต้องมาตีความอะไรกันให้มากความ โดย กัมพูชาเล่นใหญ่จัดหนักว่าจะฟ้องศาลโลกทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐสภาผู้นำตัวจริงของเขาอาศัยเวทีวุฒิสภาข่มขู่ท้าทายและปรามาสปรากฏชัดเจนไปทั่วโลกคำตอบของรัฐบาลไทยในประเด็นนี้ควรหรือที่จะใช้ลีลาแบบให้ต้องตีความ สมควรปฏิเสธการยอมรับเขตอำนาจศาลโลกให้ชัดเจนและตรงไปตรงมามากกว่านี้ ซึ่งก็สามารถแสดงออกได้สั้นๆภายใต้การคงลีลาสุภาพและคงความเป็นผู้ใหญ่เอาไว้ และก็บอกว่าถ้าเป็นผมนะ อ่ะมีให้คำชี้แนะด้วยว่าถ้าเป็นผมผมจะเขียนเติมลงไปตรงบรรทัดที่สองของย่อหน้าที่หนึ่งหน้าสองว่าขอเรียนว่าประเทศไทยไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี เจ โดยมีมติคณะรัฐมนตรีรองรับไว้ชัดเจนล่าสุดเมื่อ สิบสอง มีนาคม หกเจ็ด ด้วยเหตุผลหลักที่ว่าเพื่อมิให้เป็นการกระทบต่ออำนาจอธิปไตยของชาติและขณะนี้ยังไม่มีนโยบายที่จะเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดคืออันเนี้ยคุณคำนูณเสนอว่าถ้าเป็นผมผมจะเขียนอย่างเงี้ยให้มันชัดๆไปเลยว่าเราไม่ยอมรับกับเรื่องนี้ แทรกไว้เพียงนี้แล้วก็เดินหน้าข้อความเดิมที่กล่าวถึงกลไกทวิภาคีที่เราจะใช้ในการแก้ปัญหาต่อไป ก็ยังคงความสุภาพแล้วก็คงความเป็นผู้ใหญ่ไว้ไม่เปลี่ยนแปลงโดยทิ้งท้ายแบบนี้บอกว่าความสุภาพและความเป็นผู้ใหญ่ ไม่จำเป็นต้องนั่งพับเพียบกระมิดกระเมี้ยนพูดแบบอ้อมๆให้ต้องตีความเสมอไปนี่ขีดเส้นใต้เลยนะคะ นี่แหละมันจึงเป็นสิ่งที่แบบ ทำไมต้องตีความ ทำไมต้องให้ตีความความชัดเจนไม่จำเป็นต้องเป็นภาษาที่มันต้องอ้อมไปอ้อมมาก็ได้ตรงไปตรงมาหนักแน่นแต่ชัดเจนมันควรจะเป็นแบบนี้กับท่าทีของไทย